บุ๋มว่า พฤติกรรมกัมพูชาเราดูออกอยู่แล้วนะคะ ว่ามามุกเดิมเลย มันเหมือนกับวนลูปเดิม วนลูปเดิมกับแผนการที่เขาคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาจะสร้างสถานการณ์ยังไง จากนั้นจะแจ้งนักข่าวยังไง จากนั้นจะแจ้งคณะ AOT ยังไง ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยเห็นไหมคะ คือเขายิงเองระเบิดเอง แล้วก็มาบอกว่าพอฝั่งเรายิงตอบโต้เพื่อในการยันพื้นที่กันไว้นะคะ เขาก็หาว่าเราอะยิง ทำให้ทหารเขาตาย3ประชากรตาย1เพราะที่ผ่านมา เขาไม่เคยเสียใครเลย แต่คราวนี้จะเสียจริงหรือเปล่าเราก็ไม่ได้เห็นภาพ เห็นแต่ทหารบาดเจ็บอะไรก็ไม่รู้นอนอยู่ตรงนั้น ซึ่งนี่คือภาพที่เขาวางไว้อยู่แล้วค่ะ แล้วทุกอย่างก็เร็วมากเลย มีอย่างที่ไหนโอ้โหทำการรักษาผ่าตัดนอนอยู่บนเตียง AOT ถึงเตียง มันเร็วไปหรือเราช้า อันนี้ผมก็ไม่รู้ อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าการประเมินเป็นแบบไหน แต่มันคือเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วค่ะ ที่กัมพูชาจะสร้างสถานการณ์ พยายามปั้นเรื่องว่าเราเป็นผู้ร้ายแล้วตัวเองก็เป็นเหยื่อ แล้วตัวเองก็ฟ้องนานาชาติในสิ่งที่เขาทำ คือบุ๋มว่ามันน่าจะพอได้แล้วไหมอ่ะที่เราจะไม่เคยตามเกมของกัมพูชาทัน แล้วเราก็มานั่งเจ็บใจกันอยู่อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างเงี้ย